เวคปริจิตตนาปาทันจะปนามาเส
พุท สุสุโธ กรุณามหานโว พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์มีพระกรุณาดุจห่วงมหานโน โย จันตสุทธปรยานโลจโน พระองค์ใดที่ตาคือญาณันประเสริฐหมดจดถึงที่สุด โลกัสสะปะภูปกิเลสกาตโก เป็นผู้ละเสียซึ่งบาปและอุปกิเลสของโลก วันทา
พุทธังอาหัมมาทะเรนะตัง ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ
ธัมโมปฏิโปวิยตัสสะสัทธุโน
พระธรรมของพระศาสดา สว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงประทีป โยมัคคะปะธรรมะเตนะตินะโค จำแนกประเภท
คือมรรคผลนิพพานส่วนใด โลกุตโรโยจตถาตทิปโน ซึ่งเป็นตัวโลกุตระ และส่วนใดที่ชี้แนวแห่งโลกุตระนั้น วันทามิธัมมังอาหามาทะเรนตัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ สังโฆสุเกตาปยติเกตสัญญิโต
พระสงฆ์เป็น
บุญอันยิ่งใหญ่ กว่านาบุญอันดีทั้งหลาย โย ทิตาสันโตสุขตานุโพตโก เป็นผู้เห็นพระนิพพานตรัสรู้ตพระสุคตหมู่ใด โลลปะหิโนอริโยสุเมตโส
เป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเล
เป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดี วัน นทามิสังฆังอาหามาทะเรนตัง ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น
โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ
อิเอวะเมกันตาปิโภชนายกัง วัตถุตยังวันตยตาปิสังขตัง ปุญญามยายังมะมาสะปุปตวา มาโหตุเวตัสสะภะภาวะสิทธิยา บุญใดที่ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งวัตถุสาม คือพระรัตนตรัยอันควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียว ได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้นี้ ขออุปัทวะทั้งหลาย จงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลย ด้วยอำนาจความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้น อิทาตถาคโตโลเกอุปันโน พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ธัมโมจะเตสิโตนิยานิโก
และพระธรรมที่ทรงแสดงเป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์
โภปัสสมิโกปรินิพพานิโก เป็นเครื่องสงบกิเลสเป็นไปเพื่อปรินิพพาน สัมโพธคามิสุขตาปเวทิโต เป็นไปเพื่อความรู้พร้อมเป็นธรรมที่พระสุคตประกาศ มายันตังธัมมังสุตาวาเอวังชานามา พวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้ว จึงได้รู้อย่างนี้ว่า ชาติปิทุกขา แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชาราปิทุกขา แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขัง
แม้ความตายก็เป็นทุกข์
โส กปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา แม้ความโศกความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกายความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ อามิเยหิสัมปโยโกทุกโข ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ยาหิวิปโยโกทุกโข ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ยาเมจนา